วัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยค่ะน้องจาจาพารวยจะพามาติดตามตัวเลขสวยๆในคำนี้สาวน้อยมากกับเจจินดา
นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในถ้ำนะคะพี่น้องนะคะอดทนเอานะนะคะ พี่น้อง เห็นตัวเลขค่อยหนี เจ้าก็จะ ใส่ตากแดดโพดเนาะ
แล้วก็เพื่อนเตี้ยบ้านมีชัย แล้วก็เจจินดาละค่ะ ตอนนี้เพื่อนเตี้ยเพิ่นกำลังเตรียมน้ำถวาย ปู
เขาบ่ได้น้ำหมูเขามาขอที่หลังก็ให้ได้เด้อบัดที่นี่
กับบริวารเพิ่น น้ำจะปานะน้ำแดงชากาแฟ น้ำเขียว
โอ้ย
ข้ามหมากข้ามผู้
เห็ดแตกเด้อ โอ้ยฮ้อนๆข่อยก็สิอยู่คือกันละไป
ของถวาย
โอ้ย
เต็มที่มือนี้
ขอ ขอสัญญาณในเด้อพุ่นน่ะ สัญญาณข่อยบ่มี
ของถวายเต็มที่ค่ะ เอาล่อรุ่นตัวเลขเด้อเจจินดาเด้อ
อืม
เพื่อนเตี่ยเพิ่น เป็นผู้ซอยมือเป็นตัวซอยที่ดีมากเลย ไปใส่ไปเตาไปน้ำเนาะ ซอยดีดี
ช่วยล่ะช่วย
สิได้โชคได้ลาภนำกันเนาะ
อืม
เพิ่นว่าสิได้อยู่เด้เนาะเพิ่นบอกเนาะ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่เพิ่นว่า
ขอนะคะ อดทนเอานะคะ สัญญาณบ่บ่บ่ได้นะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวซูมมาให้นะคะ นะคะ
อันนี้เพื่อนเตี้ยมาจากบ้านมีชัยค่ะมาหาน้องจาจาพารวยบ้านเราอุดม อันนี้เจจินดาค่ะ เพิ่นก็มามาแต่เมื่อวานล่ะค่ะเมื่อวานเพิ่นก็
เห็นบ่
ก็ก็ว่าคันเดาบ่ผิดหนึ่งสองตัว
มา
แล้วก็สองตัวท้าย
หนึ่งมาแล้วบ่ค่ะ
หนึ่งมา
หนึ่งมาแล้วติดค่ะ
โอ้ สัญญาณข่อยบ่ได้เรื่องเลย
หนึ่งมาแล้วว่าสั่น
โอ้ย
เพื่อนเตี้ยว่าหนึ่งมาแล้วเด้อว่าสั่นน้องจาจาพารวยเอ้ยเพิ่นว่า
อันคือจังความฝันว่ามันว่ามันหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองคือสองสองหนึ่งนี่ล่ะ
เอาค่ะหนึ่งหนึ่งสองกับบ้านเลขที่น้องจาจาเด้อน้องจาจาพารวยบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสองเด้อค่ะ
อดทนเอานะคะ สัญญาณบ่ขัดบ่ดีนะคะ
หนึ่งมาแล้วค่ะพี่น้องหนึ่งมาแล้ว หนึ่งมาแล้วติดตาม ตัวต่อไปค่ะ
ฮ้อนแฮง
ตอนที่กำลังล่อถูบอยู่เฮากับมาเบิงบริเวณ ของปูเนาะค่ะ ว่ามีอย่างแน่นี่ค่ะ มีสระน้ำเนาะ มีสระน้ำ
ขอเด้อ
ปูเพิ่นอยู่มักไก่น้ำ
ยายคัดเห็นมอง
มีสระน้ำ
ผู้อื่นเพิ่นได้เบิดแล้วเหลือแต่ลูกแต่หลานบ่ทันได้ได้เลยมาขอไหม
นี่ค่ะมันจะมีสระน้ำอยู่แถวนี้
หาน้อยมื้อนี้บ่
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโทรศัพท์ตากแดดขนาด
ไปสาวน้อยเฮ้ามาแรง
สาว
เลย
ไปเที่ยวสาวน้อยสามน้อยเด้อแล้วก็ไปตำล่าวีพีสามสุ่มครึ่ง
น้อยแปด สาวน้อยสามน้อย
นี่อ้ายเพิ่นกับมานํค่ะ มากับเจจินดาเด้อค่ะเด้อสาวสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนเตี้ยมาจากบ้านมีใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกจังไดคะมื้อนี้ได้มารวม ขอโชคขอลาภกับปู่รู้สึกจังไดคะ
ดูนะคะมันหอนแห้งนะคะพี่น้องนะคะ
อ่ารู้สึกดีใจ
รู้สึกตั้งใจมากแม่นบ่
<laughs> อ่าอ่าตั้งใจมา
แล้วก็
ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้ทั้งนี้หลายๆก็อยากได้นำเพิ่นน่ะนะก็มาขอตัวเนาะ
ตั้งใจสิมาไหว้ปู่ อืม มีหยังเตรียมมาแหน่ให้ปู่มื้อนี้
โอ้ยแย่ๆเลยพุ่นน่ะเบิ่งโลด
อย่างเช่นปู่ที่เพิ่นมักที่สุดคือ
อืม อืม
คำหมากคำพู
คำหมากคำพู
น้ำจะปานะ
หมากผู้บุรีอืมน้ำอืมน้ำแดงน้ำเขียว
เพิ่นมักหลาย ค่ะ
อืม
เพิ่นมาจากบ้านมีชัยเด้อค่ะเพิ่นมาไกลไกลเพิ่นมาหาน้องจาจาฮอดเฮียนน้องจาจาก็ต้องต้อนรับเพิ่นเต็มที่ค่ะ
โอ้ขอสะสัญญาณในเด้อปะปูเอ้ย
เจจินดามาฮอดเฮียนน้องจาจาก็ต้อนรับเพิ่นเต็มที่ค่ะ
ไปบ่เลยสัญญาณข่อยพุ่นน่ะ
ต้อนรับเพิ่นเพิ่นมาหาฮอดเฮียนฮอดซ่านต้องต้อนรับเพิ่น เพิ่นมีใจเฮาก็มีใจ
สัญญาณขาดหาย
ขอสัญญาณให้เจจินดาแน่ค่ะ
ขอโทษนะคะขอสัญญาณนะเด้อค่ะเด้อสัญญาณขาดหาย
ปูเอ้ยขอสัญญาณแน่จ้าปูสัญญาณอินเทอร์เน็ตเด้อสัญญาณดาวเทียมยิ่งมาหมองนี้ด่วนเลยค่ะ
โอ้ ย
สัญญาณดาวเทียมยิ่งมาด่วนเลยค่ะ
หนึ่งมาคอนเลย
หนึ่งมาแล้วมันบอกค่ะ
อืม
ค่ะหนึ่งหนึ่งสองนี่บ้านเลขที่น้องจาจาพารวยเด้อค่ะเด้อบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสองค่ะ
เป๊ะเลยบ่มีพลาด
อืม
โอ้ยฮอน
ขันออกหนึ่งหนึ่งสองนี่ชัยโยเลยล่ะ อุ้ยแสบตาคัก
รู้สัญญาณข่อยบ่มีเลย
เหงื่อเข้าตาพี่น้อง
โอ้ป่ายมาผุนมาตัวใหญ่
ใสค่ะใส
คุณน่ะคุณ
เอามาชมนี่ก่อนก่อนเลขถูกสีมาเขามาชมป่าก่อนใสค่ะ
คุณน่ะสวบเมื่อกี้น่ะมังกรหญ้าพุ่นน่ะอื้ม
วุ ย แม่นปูเพิ่นแสดงอภินิหารติ
สวบ มาสวบใหญ่คักแท้
แม่นปูเพิ่นมาแสดงอภินิหารให้ลูกหลานได้ชมบารมีบ่น้อ
สัญญาณบ่ดีนะคะ สัญญาณหายนะคะ ถ้าสัญญาณหายนะคะ เจ๊จินดาจะถ่ายเอาเลขธูปนะคะ
อยู่
โพสต์ลงไปในโพสต์นะคะถ้าถ้าสัญญาณขาดหายไปนะคะ
อยู่ดี อยู่ดีๆก็หายแล้วสัญญาณน่ะ อืม
นะคะ เออบ่ต้องย่านนะคะ เพราะว่าสิถ่ายเอานะคะ เพราะว่าสัญญาณมันขาดขาดรุดๆนะคะ มันไล่สดบ่ได้เลยนะคะ พี่น้องนะคะ
เฮ้ยยายกินได้เพิ่นบอกว่าถอดเกิบเนี่ย เกิบบ่ถอดถอดเกิบเดี๋ยวนี้
นั่นนั่นแล้วสัญญาณบ่มา
อืม
ถอดจังไหน
ก็ถอดย่างก็มีสอดถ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 อด
ถอดกระถอด
ถอดรองเท้าเพิ่นว่าเอ้าข้อยก็ลืมถอดได้ล่ะบอกตะโม
เอามา
มึงดูบัดนี้
มาไป เกือบบ่ถอดเพิ่นว่า เว้าแบบโบราณก็เกือบเว้าสมัยใหม่ก็รองเทา
สัญญาณข่อยกระเสียคือ้เก่า
ตอนนี้ติดตามตัวเลขดูค่ะเนาะตัวแรก เลขหนึ่งค่ะ
มาก
นั่นเห็นบ่
ตัวแรกคือเลขหนึ่งค่ะ
ไล่สดบ่ได้เลยฮอน
ท้ายโพสต์ออก
ทายโพดเอา สัญญาณข่อยเสียเลย
นี่ค่ะของเตรียมน้องจาจาพารวยเตรียมของมาถวายปูเด้อค่ะเด้อถวายแล้วเด้อปูเด้อ
บ่ได้เลย
ปูให้ ดอกไม้แดงลูกหลานก็เอาน้ำมาถวาย ให้ปูละเด้อ
สูงมาก
น้องจาจาพารวยค่ะ
ฮอนแห้งโทรศัพท์
เอามาให้แล้ว
ไอ้สมจะถือขากองข่อยสิทายโพดเอา
โทรศัพท์
นี่ค่ะคำหมากคำพู
ไล่บ่ได้
น้ำเขียวกาแฟ ชาเขียว ชากาแฟของครบค่ะ
แล้วมันเป็นหนึ่งแต่ว่าเบิ่งคือสี่เด้
เอา
มันเบิ่งได้สองอย่างเด้
หนึ่งอย่างเนาะบาดนี้คือหัวกลมๆม่นๆใหญ่ๆเนาะบาดนี้
เออ ศูนย์ ศูนย์
หนึ่งอย่างเนาะ หัวกลมๆค่ะ คันบ่เก้ากับศูนย์เด้อค่ะเด้ออุ้ยมันสี่เด้มันบ่แม่นหนึ่งเด้
เออแค่ว่าสี่หั่นแล้ว
ตัวแรกมันสี่เด้บ่แม่นหนึ่งเด้นั่น
สี่เด้อน่ะ สี่หั่นแล้วค่ะว่าสี่ศูนย์นี่นี่ สี่สี่ศูนย์ ก็เป็นหนึ่ง
ตัวแรกเลขสี่เด้อบ่แม่นหนึ่ง
ฮ้อนแห้ง
ตัวที่สองหัวกลมๆนั่นสิเป็นเลขเก้าหรือเลขศูนย์
ไล่บ่ได้เลยของข่อยโทรศัพท์ฮ้อนแห้ง
อืม
หวัดดีค่ะ
คุณไม่เป็นไห้ค่ะ
สวัสดีครับ
มาแต่ทางไหนน้อ
โอ้อยู่อำเภอ
จ้ะ
อืม
บ้านม่วงครับ
โอ้หวัดดีค่ะยินข่าวมาจากไสคะนี่
ก็ ถามเพิ่นเจ็ดโมงเย็นนี่แหละ
โอ้ ขอบคุณหลายๆที่มาร่วมให้กำลังใจรุ่นน้ำกันมีหมู่ละบาดนี้พี่น้องมีหมู่เพิ่มละเด้ออ้ายเพิ่นมาจากบ้านม่วงมาฉันเพิ่นว่ายินข่าวเพิ่นก็ตามมาเลยเพิ่นว่า ตามมาเบิ่งน้ำกันให้กำลังใจกัน เบิ่งจากอันบ้านหนุงอัปเดตหรือว่าจังไหนคะอ้าย
มาแวง กินก๋วยเตี๋ยว
โอ้เพิ่นเลยบอกว่าไปแม่ไปแม่ตี
โทรศัพท์มันหอนอุบาทอุบาทแค่บาททีละเบิ่นอืม
ฮ้อนบ่เลยไปบ่ได้เลย
อืม
ได้แต่ใดละครับ
นี่เลยค่ะกำลังจุดธูปสั่นอยู่ค่ะ
อ๋อ
อ้ายกับเบิ่งตามนี่ก็ได้ค่ะอ้ายมีย่านคันอ้ายมีซิกเซนอ้ายกับเบิ่งตาม รอบต้นกล้วยแต่ว่าพวกหนูกำลังจุดธูปสั่นอยู่จ้ะ
อ๋อครับ
มาตาบ้านม่วงตีมากินก๋วยเตี๋ยวร้านโชติกาเพิ่นเลยแนะนำมาเพิ่นบอกคะ
ครับครับ
เพิ่นว่าลงไปเบิ่งแม่ลงไปเบิ่งแม่เพิ่นว่าจังซี่บ่จ้า
ครับ
มาเบิ่ง
เจ้าบ่คาราบาบ่
ให้กำลังใจกัน
เพราะว่าเพิ่นน่ะเด้เมื่อวานนี่ก็มา
ว่า ว่าอืม เออเจ้าคือบ่ถึง
หนึ่งศูนย์แล้วกัน
หนึ่งบ่อ้าย
ครับ
ข้อยเห็นเป็นเลขสี่เด้ตัวแรก เจ้าเห็นเป็นหนึ่งมันปะ
ครับ
ข้อยเห็นเป็นเลขสี่แล้วก็ตัวกลมๆใหญ่ๆอ้วนๆสิเป็นเลขเก้าเลขศูนย์บ่รู้
หนึ่งก็ได้เดี๋ยวหนึ่ง
หนึ่งบ่เจ้าใส่แว่นขยายมันบ่
ครับ
ตอนนี้เจจินดาเพิ่นลบแดดค่ะเพิ่นฮ้อนคักเพิ่นว่าเหงื่อเข้าตาเพิ่นแสบหลายน้องจาจาก็คือกันอดทนเอา เพื่อ เอฟ ซี
และ
ทั่วโลกให้มีโชคมีลาภ
หาง หางมันยาวเนาะ
สาวน้อยมื้อแลง
อาจจะเป็นสี่ก็ได้
เจ้าเห็นเป็นเลขสี่บ่อ้าย
คันเบิ่งไกลๆเป็นหนึ่งชัด
กระเบื้องอืมกระเบื้องนึงเป็นหนึ่งเบื้องนึงเป็นสี่
อืม เนาะ
อืม
คันเบิ่งไกลๆครับ
เบิ่งได้สองแบบแม่นบ่เอ้าแว่นตาข่อยคือสิหล่นดีแท้ โอ
เบิ่ง้ไกลๆนี่เป็นหนึ่งอ่ะ
เบิ่งไกลๆเป็นหนึ่ง
ครับ
พอเบิ่งไกลๆเป็นเลขสี่
ครับ
ก็แปลได้เด้อแปลเอา
ดูไกลๆก็หนึ่งศูนย์เลยล่ะ
แม่น เบิ่งไกลๆเป็นหนึ่งศูนย์เนาะ
ครับ
เบิ่งไกลๆเป็นศูนย์สี่ แปลเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ
อันนี้เขาช่องอะไรครับนี่
ช่องเจจินดาค่ะ เจจินดาผ้ารวยหรือเจจินดาผ้าเพิ่น
เจ๊จินาพาเพลิน
เจจินดาผ้าเพิ่นค่ะ
แล้วก็เจ๊จินาเบิกทรัพย์นาคา
แล้วก็เจจินดาเบิกทรัพย์นาคา
ไล่บ่ได้เลยโทรศัพท์ดับมันฮ้อน
<laughs> เอารุ่นรุ่นรุ่นตัวเลข
บ้านบ้านอยู่ไสครับอาจารย์
อยู่บ้านดุง
บ้านดุง
บ้านดุงค่ะ
บ้านดงเขานี่
แม่
ช่องเพิ่นคนติดตามหลาย
โอ้ครับ
เพจเพิ่นคนติดตามหลายหลายผู้ใดบ่ฮู้จักเจจินดาเกิดใหม่
เชย
ผู้ใดบ่จักเจจินดาไปเกิด
สวัสดีค่ะ
เอ้ยอร่อย
ใหม่ ง่ายบ่ฮู้จัก คนผู้นี้ไปเกิดใหม่เลยเด้อค่ะเจ้าแม่เด้อเนี่ย
เอ้ย
ฮ้อน
เจ้าแม่สวยคัก
สวยค่ะ เลิศ
โอ้ย
โอ้ยแสบตาอีหลีเหงื่อมันเข้าตาเนาะ
อืม
คันมันบ่เข้าตามันบ่แสบดอก
ข่อยไปพูดเอานอกคนทางข่อยฟ้าวเมื่อทำงาน
บ่
อืม
เอา อ้ายเพิ่นก็มาให้กำลังใจค่ะ เพิ่นเตี้ยจากบ้านมีชัยก็มา
ก็อยู่ตัวนึง
นี่ตัวนี้
รอลุ้นไปนำกันเด้อค่ะเด้อ ติดตามตัวเลขไปด้วยกัน
ศูนย์คันเบิ่งหนึ่งเป็นศูนย์หนึ่งเบิ่งสิเป็นเป็นศูนย์สี่แต่ว่าตัวหนึ่ง
แมนเฮาก็ซื้อทั้งสองแบบเลย
เออเออมันมันเป็นไปได้
คันลงทุนก็ลงทุนทั้งสองแบบทั้งศูนย์สี่ทั้งศูนย์หนึ่ง
อันถามนะค่ะทะเบียนรถผู้ใดห้าเจ็ดสองหก
ผมครับ
อันไปไปเลื่อนออกจากหน้าบ้านให้เนี่ย
ครับครับครับ
มีรถเข่าจ้ะ
ห้าเจ็ดสองหกบ่
ได้จ้ะ
ทะเบียนห้าเจ็ดสองหก
ของของผมนี่แหละครับ
ของผมนี่แหละครับ
ครับแป๊บเดียวครับ
ไปเลื่อนให้แน่รถสีเข่า
ครับ
เดี๋ยวตามไปจ้า สัญญาณสัญญาณอัน
ลง
นั่น
เคียง
ไปไป
บ่ค่อยดี
เคียง
ไป
ไล่สดบ่ค่อยได้ของเพิ่น
ได้บ่ได้ ได้เคียงเดียว อือฮ้อน ว่ามันสิระเบิด
ท้ายนี้ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสร้างช่องเจอกันคลิปหน้าค่ะลุ้นตัวเลขไปนำกันคลิปหน้าค่ะ
บ่รู้คือกัน บ่รู้ เป็นทั้งสองเครื่องของเรา